สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อข้อที่สองนะครับของการ เเสริมทั่วไป อี พี สิบเอ็ด นะครับ เรื่อง Factorial ข้อที่สองนะโจทย์ออกมาลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราทำก็คงจะเหนื่อยมาก <laughs> แจกแจง ยี่สิบสี่ Factorial ยี่สิบสี่ Factorial เกิดจากอะไร เกิดจาก ยี่สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบสาม คูณกับ ยี่สิบสอง คูณกับ ยี่สิบเอ็ด คูณ จนเป็นคูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ไม่ไหวละอย่างเงี้ย ไม่ไหว โอเคไหมครับ ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย เพราะถ้าเจออย่างนี้ปั๊บ เรามีวิธีการอย่างไรนะ ดูตัวแรกก่อน สี่ Factorial นะ ตรงนี้นะ สี่ Factorial กัน เพราะเราจะเห็นว่า สี่ Factorial ตรงเนี้ย นะ ก็เป็น สี่ Factorial สี่ Factorial ก็เกิดจาก สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง สาม สี่ เป็น สิบสอง สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ มันก็คือ ยี่สิบสี่ อ้าว ก็ไปตรงกับตรงนี้อีก ตรงกับตรงนี้ ยี่สิบสี่ เพราะโจทย์ข้อนี้ก็เขียนใหม่นะ เราก็จะไปต่อข้างบนนะ เขียนใหม่ก็ออกมาเป็นอะไรเท่ากับ นี่ก็เป็น เอ่อ ยี่สิบสี่ Factorial fact บวก หนึ่ง แล้วก็ fact เสร็จแล้วก็ลบ ไอ้ตรงนี้นะครับ เฉพาะก้อนนี้นะ เฉพาะก้อนนี้นะ เฉพาะก้อนนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ โอเคไหม เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้คือ fact นะ เฉพาะ ยี่สิบสี่ ไอ้ตัวเนี้ย นะก็คือ fact มองออกไหม ตัวนี้คือ fact เสร็จแล้วก็ปิดวงเล็บนะ ปิดวงเล็บ นี่ แล้วก็ fact อีกที ทันไหมครับ ไอ้ สี่ Factorial ตรงเนี้ย สี่ Factorial ตรงนี้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ไอ้ สี่ Factorial ก็คือ ยี่สิบสี่ นะ ตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ แล้วตามด้วย fact นะ ตัวสีออก เอ่อ ไม้เหมียว แดงไม้เหมียว นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดหารด้วย เอ่อ ทั้งหมดหารด้วย ตรงนี้นะครับ ก็ออกมาเป็น เอ่อ ยี่สิบสี่ fact แล้วก็ลบหนึ่ง แล้วก็ fact อีกที เห็นไหม ถึงตรงนี้ก็พอจะเริ่มมองออกแล้ว แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ทำต่อ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ เอาแล้วสิทำต่อยังไงอ่ะทีนี้ เท่ากับ เราก็กำหนดนะ เราให้นะ ก็กำหนดให้ไอ้ตรงเนี้ย ก้อนทั้งก้อนเนี้ย ก้อนทั้งก้อนเนี้ย ยี่สิบสี่ Factorial เนี่ยมันเยอะไป นะ แล้วก็กำหนดให้ตรงเนี้ย ยี่สิบสี่ Factorial เนี้ย ให้กำหนดให้ ยี่สิบสี่ factorial ตัวเลขมันเยอะกำหนดให้เป็นตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะให้เป็น a เพราะเราก็แทนค่าตรงนี้ลงไปนะเพราะยี่สิบสี่ factorial เป็น a ยี่สิบสี่ factorial เป็น a ส่วนด้วยยี่สิบสี่ factorial เป็น a โอเคนะครับ เราแทนค่าตรงนี้นะ มันก็แทนค่า a ในวงเล็บบวกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ factorial นะตรงกันนะครับตรงกันลบด้วยตรงนี้ก็วงเล็บนะ ก็เป็นยี่สิบสี่ตรงนี้ปิดวงเล็บ ก็คือ factorial ตรงนี้ก็ออกมาเป็นยี่สิบสี่ก็คือ a แล้วก็ลบด้วยหนึ่ง factorial เราแทนยี่สิบสี่ fact ด้วย a ทุกตัว พอเข้าใจไหมครับทีนี้ก็กฎของ factorial นะ factorial ก็จะออกมาเป็นอะไร ตัวนี้ตัวมากตัวน้อยเราก็แจกแจงเพราะฉะนั้นก็เท่ากับเท่ากับ แจกแจงตรงนี้ซะ แจกแจงตรงนี้ให้อยู่อันนี้ตัวน้อยสุดนะลบหนึ่งอันนี้ก็เป็น a ธรรมดา นะก็ออกมาเป็น a บวกหนึ่งลดลงทีละหนึ่งนะครับต่อไปก็เป็น a เดียวต่อไปก็เป็น a ลบหนึ่งเสร็จแล้วก็ factorial เห็นไหมครับลดลงทีละหนึ่งนะครับเหมือนกับห้า fact ก็เท่ากับสี่คูณกับลดลงอีกหนึ่งเหลือสามคูณกับลดลงอีกหนึ่งก็เป็นเหลือสองอย่างเงี้ยทันไหมครับแล้วก็คูณหนึ่งหรือจะออกมาเป็นสี่คูณกับสาม fact อย่างนี้นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ลบตรงนี้ลบ a factorial a factorial ก็คือตัวหนึ่งลอกลงมา a คูณกับลดลงหนึ่งก็เป็น a ลบหนึ่งนี่นี่นี่ตัวน้อยที่สุดเท่ากันแล้วก็ fact ทั้งหมด หารด้วย a ลบหนึ่ง factorial โอเคไหม ทีนี้เราก็ดึงตัวร่วมออกมาอ่าลบตรงนี้ออกนะครับโจทย์เดิมลบออกไป ดึงตัวร่วมออกมาตัวร่วมของเราคืออะไรนะตัวร่วมของเราคืออะไรตัวร่วมของเราก็คือตัว a ลบหนึ่ง factorial นะครับดึง a ลบหนึ่ง factorial ออกมา เป็น a ลบหนึ่ง factorial ดึงออกมาแล้วอยู่ในรูปผลคูณเห็นไหมครับอ้าวมี a ด้วยอีกตัวนี่มี a อีกตัวมี a อีกตัวเพราะฉะนั้นก็ a อยู่ข้างหน้า ดึงออกมาแล้วอยู่ในรูปผลคูณอ่ะผลคูณดึงออกมาแล้วก็ตัดออกไปเหลือ a บวกหนึ่ง a บวกหนึ่งเสร็จแล้วก็ตัดออกไปไอ้สัมประสิทธิ์ตรงนี้นะครับสัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็นหนึ่งโอเคไหมมองออกไหมสัมประสิทธิ์ตรงนี้สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เหลือลบหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ หารด้วยหารด้วย ทั้งหมดนี้หารด้วย a ลบหนึ่ง a ลบหนึ่ง factorial เมื่ออยู่ในรูปผลคูณกับหารตัวนี้ตัวบนเนี้ยผลคูณนะครับ แต่ละวงเล็บผลคูณกับหารก็ตัดกัน เพราะฉะนั้นก็เหลืออะไร เหลือ a a มาจากตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ยบวกลบกันเนี่ย ตรงเนี้ยบวกลบกันก็หมดไปก็เหลือคูณกับเนี่ยคูณกับไอ้ตรงนี้ก็เหลือ a ตัวเดียว เห็นไหมครับ เหลือ a ตัวเดียว เพราะนั้นเราจึงได้ว่าไอ้ตรงนี้เท่ากับ a คูณ a ก็คือ a กำลังสองนะแทนค่า a ทีนี้แทนค่า a นะครับ แทนค่า a ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับตรงนี้นะครับ แทนค่า a ลงไป ก็ได้ออกมาเป็น a ของเราคืออะไรครับ เรากำหนดให้ a คือ ยี่สิบสี่ fact ทั้งหมดยกกำลังสองก็เป็นคำตอบ โอเคไหมครับ เป็นคำตอบแล้วนะ พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ ค่อยๆปรับพื้นฐานแล้วก็ ค่อยๆปรับแปลง แปลงไปสู่อะไร แปลงไปสู่สูตรนิยามให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านสู้ๆให้กำลังใจนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ